โอเคท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมวันนี้พรสามข้อของจินนี่ทุนสามพันเก้านะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผม มาขอสุดจัดตลาดนีมกันหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม มาวันนี้ ทุนสามพันไม่กล้าขึ้น bet สูงหรอกเล่นสิบสิบไปก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น bet สามสิบท่านผู้ชม ถ้าขึ้นเลยทีเดียวเดี๋ยวมันจะวูบหน้าแอดเนี่ยมันจะวูบได้ท่านผู้ชม ขึ้นอย่างเดียวตังค์ไม่จ่ายกำไรไม่มีเงินอยู่ไหนหมดท่านผู้ชม อือหือช่วงนี้พรสามข้อของเจนนี่ไม่ค่อยได้มาเล่นนะแต่พอมาเล่นทีเนี่ยก็ไม่จ่ายเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่จ่ายหรือมัน มันขี้งกไง โอเคเพิ่งจะบอกว่าขี้งกรู้งี้ขึ้น bet ห้าสิบไปเลยดีกว่า อย่าระดับเราแล้วผู้ชมระดับค่าระดับแอดไม่คูณห้าไปเลยเพื่อน คูณนานๆทีแต่คูณจริงนะจ๊ะแน่นอนอ่ะ มา คูณสิบ เงียบ แบดเลย บิ๊กเวนหนึ่งดอก โอเค คูณยี่สิบไปดอกหนึ่งท่านผู้ชม มา สองมันนะเรียบร้อย สามแปดหกท่านผู้ชม โอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีทั้งทีให้มาสามร้อยบาทเลยจะเชื่อวันน่ะ เป็นอะไรทำไมถึงขี้งก ฮะ มาก็ปรับเบ็ดกลางๆหน่อยละกันสี่สิบอย่างน้อยก็ขึ้นกำไรมีแล้วนะเมื่อกี้สี่พันไงกำไรนิดนึงเอาไหมล่ะก็ไม่เอาไง ต้องใส่สุดไงแต่พอใส่สุดก็ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าไง แล้วมันก็นั่งเจ็บอยู่อย่างนั้นแหละเพราะมันไม่ขึ้นอะไรละ มาเพื่อน โอเค เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ขึ้นไปให้สุด เลี้ยงเบ็ดไปก่อน ที่เลี้ยงเบ็ดนี่มาดีจังเลยนะ ที่ขึ้นเบ็ดสูงอ่ะเงียบกริบ มา สักยี่สิบไปกลางๆ โอเค อืม เรียบร้อย สองแปดสองแปดเหลือจะเชื่อ มันจะเงียบขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้มันก็เงียบไป โอเค เงียบเลยแบบนี้ ไปไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ไม่กล้าไปต่อเลย มันเงียบงานเกินไปแล้ว ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยท่านผู้ชม